เรามีน้ำยาหยัง <laughs> สิบ่เอาลงไปชงแล้วบ่เข้านะ เราอยากเข้าแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
พวกนี้บ่จะขานะ
สบายฉลาดแล้ว แล้วเปิดเพลงไว้
กูได้ยินเสียง
มาดีกว่าแต่ว่าให้เปิดเพลงไว้แล้วเด้อคันบ่อยากให้ถ่าย แต่กูบ่ถ่ายแหละ
แม่นบ่สบาย
มาสบายติ๊บข้าวนะ ก็จะพาไปส่งนี่ พระเจ้าค้านนะ อีต้นลาวได้
อ่ะ เอาสบาย
ไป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 น้ำกันนะ
มา
ไปตู้เขา
เจ้าสิบ่ไปกินบ่ปิ้งปลานำบ่เทิด
มา
ขอไปส่งข้าวไอ้เทิดก่อน
บ่แซ่บ
เอา
ไปอัดคลิปในนี้นะ
เจ้าถือชองคอยสิพายติ๊บข้าวย่างไปเปล่า
เอาที่เขามาส่งมาเทิดบ่
โยเราหิวข้าวได้ เจ้าบ่ไปส่งผัวรีบ่
บ่
เจ้าใจดำแท้
ผัวคอยบ่มีตายแล้วผัวคอย
ใจดำดำใจเจ้าดำคือขี้ถ่านไฟ
ไอ้เทิดเราไปซาป่าตั้งแต่7 โมงบ่มากินข้าว
มันเป็นไม้ๆเดี๋ยวนี้นะ
บอกเมียมาเอาติ๊บข้าวว่าซั่น
ผัวคอยตายแล้วผัวกลางคอยตายแล้ว
สุดท้ายเมียกินอีแล้วนอน
เมียกินอีแล้วนอนเซยอยู่บ่ไปส่งผัวบาดนะไป
ทื่นมะเขืออีกเนาะ
จับคอมันคุยนี่ของข่อยนะเอ้ยไป เพิ่นจะเอาติ๊บข้าวไปส่งไอ้เทิดเขานะ
ไปพี่น้องเอ้ย เอาติ๊บข้าวไปส่งบ่าวเทิดบ่าวเทิดเพิ่นหิวข้าวซาป่าตั้งแต่ มื้อเช้าพู้
ตอนนี้ก็5 โมงแลงแล้วเนาะ
แม่นตอนนี้ก็ ค่ำนี่ได้พี่น้องเอ้ยหลังจากที่เอาข้าว ไปส่งบ่าวเทิดก็ทาง บ่าวไผ่กับทีมงานก็สิเดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อฮอดบ้านไกลเติบ เอาข้าวไปให้บ่าวเทิดก่อนย่านเพิ่นหิวย่านเพิ่น เมื่อย
เออเกลือกบพร้อมไป
กบบ่ ใช้กบนะ
เกลือในหนองเลยแล้ว
บ่เกลือนะเข่านะ เอาไว้กิน
คนสุดท้ายได้ไปส่งเข้าบ่
แม่น บ่าวเทิดบอกให้เมียเอาไปส่งเมียบ่ไป เมียว่าบ่แม่นพ่อ
พ่อแพทย์เป็นหยังบ่มามันนี่ โทรเพิ่นบ่รับ
เพิ่นไปเสื้อเข่าดีว่าฝนตกห้ามเข่าแซ่เข่า เป็นพ่อนั่นเลยอยู่ว่ะ
ข้อยก็ห้ามคือกันให้ลุงเวียงเถอะ
เมื่อยแล้วล่ะว่ะ สบายบ่ได้มาส่งข้าวเจ้าได้ ยาก็มากินเองโลดใหญ่เลยแล้วว่ะ เราเอาที่ไหนบ่แม่นพ่อเรา เราเอาที่ข่อยก็ เอาแต่ติ๊บข้าวแล้วลงมาให้เจ้าก็บาบอสขี้บาปเจ้า
มาล้างมือขึ้นมาเข้ากันเดี๋ยวมาส่ง
มีแต่ข้าวละล่าได้ปิ้งหรือว่าปลานะ คือบ่ปิ้ง
ลงได้
สบายว่า
ลงนี่ได้บ่
ลงพุ่นก็ได้ผู้ สบายว่าคันว่าเราปิ้งปลาอะไร เราสิมาอันนี้เราว่าปลาบ่ทันปิ้งข่อยว่ายังบ่ทันปิ้งว่ะบ่มีผู้จูไผว่ะ เราบ่มาครับ
ให้ปีกเนาะ
บกแล้วบ่ ยกประคอสิไปแล้ว
อ๋อปลาคอใหญ่ ขนาดโบกได้ข่อยสิเป่งวางถึงลงใช้ได้นี่
เอามากองนะฮะนะ ประคอมันขึ้นมาฮอดนี่เป็นซองครับโตนี่เห็นคอแล้วปบลงโอ้คอหักกองข่อย ขนาดนี้ตัวนึงนี่
ตัวนึงตัวนึงตัวนึงนี่พี่น้องนี่
เอาแยงมานี่จวดเขานี่เนาะ
อ่ะแม่พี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 ่เทิงพี่ขึ้นมาอีกนี่ ปลาดุกปลาดุกมีหนวด ปลาดุกได้ป่ะเถิด
ไหน
งุ้มขึ้นมา เออแถวเจ้าแหละ
เด้มันเต้นลงแล้วเอาได้ไหม
เฮ็ด
เสร็จไปแล้ว เรียบร้อยวะ
ปลาดุกลงไปทั้งตีนบุ เออแถวนั้นแหละปลาดุกข่าวตีนแถวตีนเจ้าน่ะ
เฮ้ยแล้วมันแล่นตลอดเลยเนี่ย มันไม่ได้มีเพียงใด
ได้ปลาได้โตแล้ว
แต่ขี้ต้มนี่ ไม่เดียวนี่
มันยังบ่ทันบกเฮ้ย
ปลาดุกได้ ปลาดุกขึ้นมาได้ป่ะเถิด
ปลานั้นบอก เข้าน้ำมาส่ง
หึ
มันจะได้เอามาส่ง บ่ล้างมือขึ้นมากินก่อนบ่
อะไร เมียบ่มาบ่หา
มาเรากำลังร้องเพลง
มาแล้ว มาก็ให้เราจูไฟแล้วเนาะ
เราดังไฟปิ้งเลยบ่
แนวมาแล้วเปล่า
จนมืดอย่างได้งมเนาะ ซาแต่เด็กๆ
ยังอีกเลย
น้ำถือกันก็ถือ
พูนพูนบ่อน พูนพูนเทิดพู
ฮะ
เทิงบุญน้ำขาวมันน่ะปลาน่ะเอานะหัวเจ้าแน่มือเริ่มหัวโผล่ขึ้นปลูปลูขึ้นน่ะ ปลาดุกปลานั่น
ได้หลายๆเด็ดเมียแบบนี้
ขันแต่เอาแต่ผู้เดียวนี่ก็ยัง ขาดเจ้า กับบ่ได้เลยขาดไส้เจ้าบ่ได้
มันได้มาแล้ว
เอามากระทินในค่อยนะ
เอายอดมันก็ได้สบายนะยอดอ่อนมันคังแห้งนี่
ไอ้แก้วนะตำมาอยู่บ่เอามาอยู่บ่
ต่ำมาอยู่
ไปกินส้มเนี่ยเฮ้ยคอยคือฝ่าเอ้ย
โอ้ย
ฮะ สบายตั้งท้อง
คอยจะกินส้มเฮ้ย
มันเว้าไปซ้ำมันตายหั่นแหละ ตายมันบ่ได้เว้าดอก
นี่หางเอากานี่สบาย มันอ่อนข้างนะ
นี่ต้นนี่เทือกหัวนี่
เฮ้ยน้ำใบที่คนไม่
ช้าออกอีกคอยว่าน้ำนะไอ้เทิด
โอ้ยปลาซิวฮะ
ช้าออกอีกประมาณสามพุย
ปลาซิวกุ้ง สามสี่เอา
เอาก็ปูนะตัวมันคักนะ
น้ำมันไหลออกอยู่ไหล ตืบจะอยู่นี่นะ
ใช่
เฮ้ย
ถึงแล้วนี่ไหลลิดอยู่นี่
เฮ้ย
ยังได้ดิ
คอยกินผัก ไปเป็นไร
ป๋าโธ่รุ่นมากินข้าวต้นอันนี้ฮะ ซัมเบ้
ตายเลยเนาะ เก็บให้เพิ่นกินเลยบ่เดี๋ยวนี้ฮะ เก็บมาให้เพิ่นกินเลยบ่
เอองานนั้นแหละคอยว่ามันออนไลน์นะให้สบายกินยังถึงดินก็กองมาก็ได้
ต้นนี่สบาย
อันนี้ผักเกษตร
ต้นนี่นี่
ผักเกษตร
เอาติ๊บข้าวนี่ขึ้นมาไอ้เทิดล้างมือมากิน
ค่ะ มาเลยมาขึ้น ไม่พ่อลงมากินน้ำกันเด้อ
พอมึงว่าได้ใช่อีก
เอากุ้งไปกินกุ้งดิบ
โอ้
ก็ลงมาเอาแม่น
คนปลาคนบอก
มีบ่คงก็ได้หลาย
โอเคกูนี่กูจะกินกุ้งเลยไวๆแน่
กูเต็ด
เอ้า กลับมาชวนน้ำเลยแยงนี่มาจับแยงชวนน้ำ
บ้า ไอ้ปลาซิว เอามาให้ค่อยก้อยเด้อเฮ้ย
ลงมาลงมาลงมา
เปื่อน
อ๋อแต่พักกระเทกเอามาบังกันทีนั้นนะ
เอามาให้สบายกิน
เฮ้ยเบิ่งนมนี่เฮ้ย
เราหมัก
ว่าก็บ้าอ้ายลุงเคยนมเคยนะ เอามีลูกกะยังเปิดลูกอ่ะเปิดนมให้ลูกกินเขาก็ยังเห็นน่ะ เสียอายยังนมน่ะ
อย่าเปิดนะ
อันนี้นะอายอยู่แล้ว
เข้ากับแซ่บ
เอา มึงเลยกินน้ำนมกูมานะกูไปลิ้นน้ำนมกูถึกปากมันเกิดอ้วกเลย มันเกิดจนตายเลยได้กินน้ำนมนะ
กินยากกระเทกว่าเลยเนี่ย
อ้าย ก็จะกินกุ้ง
เด็ก
ลาให้ค่อยในซองโต้ก็ได้เฮ้ย
กับปูน้อยนะกินนะ ผักแก้วนะ เอาข้าวมาส่งแล้วเอาเดี๋ยวข้าวเลย
เจ้ารักกินข้าวค่อยบ่
บ่เหลว
กินแล้ว
สิเบิ่งซื่อ
มากินข้าวมากินข้าวจะทิ้งกระทะเด้อมากินข้าวเด้อ
เอา ให้เทิดกินข้าววันนี้
ได้ปลากระบอกได้จูไฟปีกเนาะ
ล้างมือเจือ เอาไว้เอาข้าวมาสู่กินแล้วนี่
สบายบ่มาดูเจ้ามา
นั่งกันน่ะ เจ้ายังนะ
ตามมานั่นเฮ้ย
ฮะ ทำยัง
ตามนะมากินข้าวเด้
ทำหน่อไม้ส้ม
อ
โอ้ต้อง
น้ำลูกน้ำลานเด้อ
ดีเลยเข้ากันเลยกับปูนี่
ขึ้นได้ไหม
ให้คักบัดจ้ะ
กินเลยกิน แห้งกระเบื่อนี่ เอียบนะ
หาเมียดีซำนี้ยากแล้ว
แม่น เว้าซื่อๆว่าบ่ลงมาบัดชุมเฮาลงมาแล้วบัด
ตามหลังมาเนาะ
จวด
ปันแบะนะ
กินเลย
บัด
ความเว้าอัน
มา อันนี้กุ้งหาได้ไหมผู้มักฮะ
กับไอ้เทิดนั่น
ไม่ได้
กูเต้น
ช้าตั้งแต่ดึกๆจนค่ำจนตอนแรงเมียจึงมาส่งเข้าเนาะ
สู้มันโซ่มันตายก่อนนะ
ฮ่า
คือน่า ฉันคอยบ่พายมานี่
บ่ลงมาซ้ำ
คอมเฮ้ยเจ้าน้ำไม่ส้มมาเป็นเลย
เราบ่มาเลยแหละเราอยากให้เจ้าขึ้นกินอยู่เที่ยง
แม่น
กิน เฮ็ดน้ำไม่ส้มมาเป็นเอ้ยเจ้าเฮ็ดน้ำไม่ส้มมาเป็น
แซ่บบ่บาดนี่เมียมาส่งเข้าแล้วอย่าเปิดขี้พุงกว่ายันซองติดแดงนี่
นี่ปะ น้องเคยมีผัวมานานแล้วดีแล้วดี
ว่านนี่ผัดให้มานี่ผัดร้องเพลง
กับร่างก็ได้กองใหญ่ ของคน
จักว่าใดชาใบก็ได้
ขวัญใจ น้องคนมักมวนผู้ใดกะสวน
ไอ้เทิด เจ้าบ่ได้ให้มานี่เราจะเป็นแบบนี้เนาะ
ป่าไปเอ้ย มาต่อนอลายใจ
ไปนะแม่ลงงมนะ
คิดไปกินมาน้องบ่ทิ้ง
เอิ้น FC นะกว่ากินข้าวก็ได้
คนกินไปกินมาบ่เป็นแน
มา กินน้ำกันหลายคน FC โอ้ที่ได้
ว
สะป่า
เป็นอายมาแอลเซลเล่นเซลมวนลือดี
กินข้าวกับ ตำมะเขือ
หิวแห้งเลย
คืน
ใจแบบต้องน้องกะมีซ้ำนี
เบิดมือเลยเนาะ ตำมะเขือ้ขึ้นใส่หน่อไม้ส้ม
ทำอายอีหลี สิว่าได้
ไปนะ
ไอซี เป็นยัง
น้องบางปาง
เอาไปว่าไอซีเนาะไอซีเขาเขียนไว้น่ะ
พักแล้ว
จะไม่ได้เบิ่งบ่เพลงนะไอซี
ดังไพ่เฮ้ย
สีดองบ่ ยัง
ดังไพ่
บอกว่า เขาเขียนว่าไอซีมันเป็นไอซีเขาตัวว่าไอซีนะ
โอ้ย
เขาเขียนในเพลงเลย คอยแหละแต่งเพลงนะ ไอซี ซี โออีซีอีกแล้ว
ขมว่ะ
ไปมาเป็น
อ้าวหน่อไม้
หน่อไม้มันยังบ่เป็น
ไปมาเป็นเขาบอกขัน เขาบอกว่าอยากเขาอยากได้นมใหญ่ละคันเอาบอกเถิดกูบอกกระถาง เห็นมั้ยกูบอกฉันจะกินน้ำไม้ส้มละคันเอา
ตำหน่อมะเขือขึ้นใส่หน่อไม้ส้ม
ขมไว้
ขโมย
เอาไปใช้หนึ่งขวดใหญ่บ่ ขวดใหญ่ไม่ขวดน้อย
ขวดใหญ่
กดไง
หากใส่บ้านนี่บ่
ไปเฮิงเติบได้
เป็นอาทิตย์เลยน่ะ2 อาทิตย์เลย
กลัว
สบายก็สิลงงมน้ำอยู่บ่บาทนี่น้ำบกละ
ตีไป ยังเฮิง
มันขมเนาะ
เขาลงกับหัวหน้าเท่านั้นแล้วเขาอยู่ให้คอยงมหอย ทางทองเป็นว่าคิวโกก็ยังเจ็บน่ะ
บัดกระโปผัดบ่อนั้น
คอยเขียนให้แล้วได้ในอันรถหัวหน้านะเบ้นเขาบอกหัวหน้าเบิ่งยากเออ
กระโปผัดบ่ล่างมากินกับเนาะ
กระปูแล้วแซ่บกระปูน้อยพอดีครับ
ตัวน้อยเนาะ
ไอ้เลย เขาเขียนให้ ในรถหัวหน้านะ
เอามาแม่กับปูฮะ
เจ้าหัวหน้าเบิ่งหรือบ่แล้วตอนเขาเขียนอะไรเนี่ย
ล้างน้ำมากินเลย
อันนั้นแหละเลขบัญชีน่ะ เขาเขียนไว้ในรถแล้วล่ะ ในรถสังทอง
มันไหมกุ้งน่ะมันกินไหม ไหว
กุ้งเต้นมากิน กับข้าวมันก็แซ่บปานหยังแหละ
อืม
เนี่ยทั้งตองกับไอ้เถิดกันกันเขาเบาอะไรเขาหัวสิกัน <laughs> ป้าเขาไปเยี่ยมหัวหน้าเขาไปบอก
ฮะปลาเต้นขึ้นแล้ว
แม่น
ไปลัดเอาไม่สบายนั่นนะ
เป็นลูกน้องคอยสังทอง
อันไหน
<laughs> เออไปวันนี้ <laughs> อาย
มึงบ้า
ฮะ
เอาอายเลยเป็นลูกน้องคอย
มาเบิ่งดูค่อย
ปลาดุกก็มีได้มันอยู่ในอีตมโลมนะ
กะหัวหน้าแล้วบูนะเขาบอกให้ซื้ออะไรเราไปตองใจกันหนี
ปลาตัวนี้ มันเบิร์นขึ้นมานะ
ปะข้อ
อ่ะ
เอาคอยบลง
จงเอาไหมสบายมันไปเด้
โอ้ยมึงไปเสียเอา
อันนั้นแหละสเต็ปปูรูแล้วนะ
อ่ะมันลงอีกแล้ว
สเต็ปปูรูแล้วนะ
เห็นคนละลง
มันย่าน
มา
เอา
คนบ่
ครบก่อนแม่เจ้ากระดาษ
โอ้ย อุตส่าห์เบิดกูจะไปขายอยู่เบิดจ้ะ
ไปแล้ว
สองหัวฮีใหม่มันเดา
คะแนนเอาเงินให้คอย
มันเขากับแก้วพ่อ
กินข้าวนะแม่เทิดก็เฮเทิดกินคือตาแซ่บแห้ง
บ่าวบอดอดบ่ได้หิวข้าวแห้งแล้วตอนนี้5โมงยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
หรือแม่
ก็ปูพอดีกินจนเนาะ
กินควันมัน
ตำมังหู มาพี่น้อง
ใครจะกินโต
กับปูพอดีกินแซ่บได้สำนันเนาะ
กินข้าวแล้วแม่เทิด
เล่นให้ไหนเธอสูบมานะไปว่าเรากินมาเราสูบเอ้า
เถอะ
เราสูบแต่ควันมันโตมันน้ำมันเปื่อย อ่ะ ยังไม่เชื่ออยู่ไม่เชื่อก็ให้เราให้เบิ้งหน่อยเถอะ
อันนั้นเขาอื่นว่ามนุษย์กินควัน
มันกินควันบะ
คนอย่างมึง
เอาควันเข้าควันออก
กันแล้ว
บ่ได้เขาไปสูบแล้วเขากินมา
เอาควันเข้าควันออกได้ก็อื่นไปนะโหดแฮง
กินมาเป็นโต เจ้าเลยสูบมานะสูบคนมา
เมียสูบแต่กี้พุ่นละวะ คูเมอร์นี่บ่ได้สูบเนาะ
บ่
ฮะ
มันบ่มีบ่ หรือว่ายาแหละ
ไม่เป็นพัวคอย
สบายยาเลยเนาะสบาย
เขาอย่าอะไร
ดีดีดี
แซ่บอันนี้นี่กินข้าวอยู่ป่านะ
เสพแห้งบ่าวบอดหิวข้าวแห้งตอนนี้5 โมงแลง ยังบ่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าหัว
แม่น
เฮ็ดนาตั้งอดข้าวเนาะบ่าวบอดนี่ บ่าวบอดเฮ็ดนายังอดข้าวว่ะ
เฮ้ย <laughs>
เอา เอาไม่
ฮะ
เอาไม่วะ
ไม่ใช่
บอกกับเจ้าแล้ว
จะบอกแล้ว
เขาบอกตอนไหนเฮ้ย เขาจะไปตอนไหนคืนนี้
เนี่ย
แล้วคนว่านะได้
คืนนี้หน่อยหนึ่งบ่
มาได้แล้วเอา
บ่เท้า
มาเอาเลยแล้วเนาะ
มันคือหน่อยแต่บ่เท้า
สุดละ20,000ตามเว้าบ่
ฮะ
เพิ่นว่า
หางไม้ยังตุ
บ่แม่น
บ่ได้จ้ะ
เพราะมันเป็นหมอนะ
ก็หม้อแล้วชุดหนึ่งเนาะ
ไปมานะ
หม้อหนึ่ง หางไม้ยังบ่เถิด
มันตับ
ดีตับ ถ้าปัวได้สวัสดีตับอ่ะ
พันกีบ
ตัว เขาว่าปัวได้ดีตับนะคนสิเรียกคนขี่ไป
พายมันเนาะ
ไอ้ดำไอ้ดำ
ย่อนา เงียบวิปลายแตกนี่บ่เอาใหญ่เลยนะ
อ้าวเขาว่าปัวได้ตับนะ
บวิดปลายตีน บวิดปลายตีนสิดอก
เออ
แล่นมันยังบ่บอดนะ
เดี๋ยวยันคน ขี่รถไป
เสียงรถจักรต้นๆที่นี่ว่าบอดแล่นไปเบิ่งยันว่าคนเอารถเพิ่นไป
มีที่เขาให้ไปเกิดใหม่แล้วพวกเป็นตับนะ
ถ้ามึงกูกลัวกินหลายคนอยู่นะ
เอาแล
เออ้
วว่าไปแต่ย่านแท้ข่อย
กูสั่งเด้อีพีกังกอยเอ้ย อีพีกังกอยอะไรเนี่ย
เนาะ เบิ่งจังไผ
ตีนอายเขาเลย
นี่ขี้เหนียวห่าวนี่บ่เทิดนี่ นี่ขี้เหนียวห่าวอันหอยนี่ใหม่ไว้ใหม่เทินมาเทินห่าวมาใช้รถ
ไว้
มัน จะมาเข้าอยู่บ่ฮะ
เออกันบางกระเปือยมานะบางกระเปือยแล้วสิมีสิทธิ์นะมันเป็นอายใหญ่กว่าหมู่ ก็ให้มันมีสิทธิ์อยู่แล้ว
นายเด้
ได้ยินบ่เธอถามว่ามาบ่เข้า
เออ
มาบ่เข้าไว้กินมื้อแลงน่ะ
บ้า
สิเอาเข้าได้กินขาค่ำเลย
อยากขี่ส่งผักเองเด
มาเอาแม่ป่านี่ขึ้นเบิดได้ชาเมื่อยผมเมื่อยนะ
้
เขาอยากกินปลาปุกเอ้ยเขาอยากปิ้ง
อ๋อตัวชนะสอง
ปลาคอใหญ่
อ่ะ
ไปไหมเฮ้ย
มาแล้วไหม
บ้าบ้าบ้า
มาแล้วบืนขึ้นเลย
อันนั้นนะน่ะไปโตห่าวๆนะช่วงสมัยไว้นี่บูบตีนี่รถ
เร็ว ได้เลยนี่
มันเทินกับเพื่อจะห่าวเพื่อที่ไม่
แล้วบืนขึ้นหมดแล้วนี่
แม่ภูมิใจ ลงมากินแน่
โอ้ย ไปแม่ขึ้นเมื่อมาเข้า
พ่อสองมันขึ้นลายโตแล้ววะนี่
ไปแม่ไปแม่
ว้าว
จังโบนเอาช้าแล้ว ปล่อยมันไปซื้อบ่ได้แล้วนี่ หน้าตัวนั้นก็ได้
ฮะ
หลายตัวอยู่ได้ปลาคอปลาดุกปลาดุกก็ยังมีเห็นอยู่หนวดมัน
หน้านั้น
กำลังอันนั้นเนาะ
สองทางนี้ก็ได้เถิด
ฮะ
ทางนี้ก็สองมาเอามาเอา
ขึ้นแล้ว
อ่ะ นะ โลโย
ปลามันใหม่มันบ่ต้อง
เพียงพอนิ่มนะฮะน่ะมองพอนิ่มทมน้ำลายใส่
นั่น
มาเอานะมันสิไปรถน่าเสียดายได้เฮ้ยได้ช้าละ
เวียดน่ะ เออพอนิ่มเขาไม่ได้ขายกันนะ
มันบ่ไปโอ้ย
ทางนั้นก็สองทางนี้ก็สอง
เอามันคอยว่าเอานะหอยน่ะ มันจะใหม่ไว
สบายได้หนีปัวช้าแล้วผมบ่เอา
โอ้ยแล้วแหละ
โอ้ยตอนนั้นน่ะเขาด่าอ้ายเขานะอ้ายผู้ขับรถน้อยเถิดพวกขี่รถจักรมันด่าเนาะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถมาไอ้นั้นหูหนวกเนาะไอ้ขับรถด่วนน้อยเถิดเขาด่ามันน่ะเขาว่าไอ้สัตว์รถเขาด่าแล้วเขาไปเลย
โอ้ยขับรถบริทางเขา
ตัวนี้ให้บักใหญ่ให้ละ เออเทิดทางบ่เอา
คอยพร้อมอ้ายตัวนั้นดีกว่าแนวเราบ่ได้ยินเนาะเราขับรถ
นี่เด้โคโลอยู่ตัวนั้นก็ในพื้นไม้นะโคโลอยู่ ทางนั้นก็สองทางนี้ก็สอง
เป็นไหมเฮ้ย
ได้สี่แล้วได้แม่นเก็บเอานะ
ปลาน่ะ ตั้งลงมานั่งกินข้าวให้กูเบิ้งอันนี้
ฮะ
ฟังว่าว
เอาแหละ
มันเป็นลงมางมปลา
น่าสบาย
บ่ได้จะกินปลาบ่กินปลาบ่เป็น
โอ้ยยาแล้ว
คอยคลำปลาดุกปลาคอคอยกินได้แต่ปลาซิวปลานั่น
เราบ่จากปลา กินได้แต่ปลาคอ
ปลาดุกปลาคอของคลำ
เท่านั้น หมดเท่านั้น
แห้งกินคำไงบ่
ใจหายเด้ เมียแบบ
เห็นไหนละลายบ่เลย
น้อยโพด จักเศร้านี่
ตัวข้อก็บ่เอาบ่ยอมเลย
แต่
นั่นทางนั้นก็ขึ้นอีกละสอง
ใช่ไหมเฮ้ย
ทางนี้สองเป็นสี่ตัวใหญ่
เราจับปลางมปลาหนะ
แต่เสียดายเด้
ไป กินข้าว
ปลาสามทางนี้
มามามา โอ้ย
โอ้ย
หันลงอีกละตัวนึงยังสองมานี่ เฮ้ย ทั้งบ่ได้อยากได้ปลา
เขาสิไปเอามาเขาเรื่องมาเผมาเผากินก่อน
บ่
น้องตู้
เราบ่ได้อยากได้ปลาเราบ่กินปลา
เขาเรื่องมาเผากิน
อยากช้าลิ้นซื้ออันนี้เนาะ
มาตีกับเพชรนี่
เรายังกินข้าวอยู่บ่เถิด
พอเพชรเราเสียอะไรยังเลือกพอคาดอกนะยังพอคาเดียวอย่างนะตัวเล็กก็
โอ้โห เนาะ
พุ่นแหละอาลวดก็อยู่พุ่นแหละอยู่พุ่นท้องพออาลวดนะเล็กลวดนะ
ฮะเฮ็ดไว้ก้อนหินวิเศษ
ก็ที่นั่นน่ะ มันแตกหมู่เนาะ
เอามาเตี้ย
ก้อนหินศักดิ์สิทธิ์บ่
มาเฮ้ยใส่กิบมาให้มา เอาใส่
อย่ามันกินมันเกือบนั่นนี่นะ
เอาใส่กิบมาให้อย่าทิมได้กิบคนที่ใส่ให้เจ้า
เอาไว้นะโอ้
ลงจับเอานะไอ้เทิดป่าแล้วเจ้าเฮ็ดเพียงเนี่ยนี่ เสียดายได้อข่อย
ปากเป็ดอ้า ซื้อให้กูใหม่โหลดมึงมาซื้อมึงตายเลยอีพีกังกอย อีพีกังกอยแหละนี่นะ
น้องนี่นะ ใครบุกบุกครัวมันกิน
ไอ้เลิศจะเห็นมามองหาลงไปสูบมาอาหารมือนั่นนะมือเขายังมือนั่นนะ และรายการอาหารเขาปลูกมันในไกลนายเหลื่อมนะปลูกมันกัน
สู้เบิดสองคนบ่เดี๋ยวนี้
แต่โหแต่เฮิงแล้วแต่ปี2900พู
ตะกี้บ่
อืม
นะคลิปนี้ก็สิจบซ้ำนี้แล้วตัว
ไว้สูบหน่อยเถอะ
ไอ้วัดชุ่มจัก
คลิปหน้ากันพบพ้อกันใหม่
พอเธอจูไฟสิปิ้งปลาเลย ปลา แล่นขึ้นจะเซลสบายบ่
ใช่
เอา
เนาะ
โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็หลายนาทีพอสมควรจังใดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย
ถ้าเบิ่งในคลิปต่อไปเนาะ
โดย จังใดก็
บักนี่
ขอให้ FC เบิดทุกท่านจงอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเลยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
ไปใช่ไม่ใช่